สวัสดีค่ะ อยู่กับพรทิพย์ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูมิ้มอีกแล้วค่ะ ทุกคน เราเจอไว้แล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าอยู่บนต้นไม้ค่อนข้างที่จะสูงนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเอาไอ้น้ำหวานมาได้หรือเปล่า ถ้าเอามาได้เราก็จะเอามานะคะ ทุกคน แต่ถ้าเอามาไม่ได้เราก็ต้องปล่อยไว้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่สูงเกินไป แต่เราก็ถ้าเราเอามาได้เราก็จะใช้มีดเล่มหนึ่งนะคะ ทุกคน เราไม่ใช้ไฟค่ะ ไปค่ะ ไปดูกัน ทุกคนเรามาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะคะว่านี่ค่ะ รังใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเอามาได้หรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เราอยู่คนเดียวนะทุกคน เราจะใช้ไม้สอยเอาค่ะ เพราะว่าตากล้องไม่อยู่ค่ะวันนี้ ตากล้องไปเรียนแล้วค่ะ สรุปแล้ว ไม่ได้นะคะทุกคนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตรู่เราจะไปเอามาใหม่ค่ะ โดนต่อยไปเลยทีเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มือด้วยค่ะทุกคน สองข้างเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่ละความพยายามค่ะทุกคน พรุ่งนี้เราจะไปเอามาใหม่ น้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามนะคะ ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเอามา โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปเอาเม้มเมื่อวานไปตีเม้มมา ไม่ได้นะเมื่อวาน แต่วันนี้เราไปเอามาแล้ว ได้แล้วนะทุกคน น้ำหวานก็เยอะอยู่ แต่ว่ามันจะไวแล้วค่ะทุกคน มันแก่จัดแล้ว เราไม่ได้ถ่ายตอนที่เราไปเอามานะทุกคน เราก็ใช้วิธีเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ แม่มนุษย์นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ตัวอ่อนนี่เราจะห่อใบตองแล้วก็ย่างไฟกินนะทุกคนนะ นี่ค่ะ
คุยไปดูเมาคือถูกอ่ะ
นี่ค่ะ น้ำหวาน เยอะอยู่ค่ะทุกคน และนี่ค่ะ มือบวมมากเลยค่ะทุกคน พิษของมิ้มต่อยเมื่อวานค่ะทุกคน ต่อยไปเกือบ10ตัวเลย
เออเราไม่เห็นหนูแม่เนี่ยเออย้อนเงินเลี้ยงอยู่บ้า
สองข้างเลยค่ะทุกคน
โอ้ หูมัน
นี่ค่ะทุกคน มือเรา ต่อยหน้าเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่ามันไม่บวมค่ะหน้า บวมแต่มือ กำได้แค่นี้ค่ะทุกคน เช็ดโดไอ้ย่าอย่าขายอย่างลูกยูเฉยๆก็อยู่ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดติดตามให้ด้วยค่ะทุกคนบ๊ายบาย